สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ Excavator Thailand จะพาทุกท่านมาชมรถขุด ซึ่งเป็นแบรนด์ชื่อดังจากแดนมังกรกันอีกหนึ่งรุ่น ที่มีการใช้งานแพร่หลายทั่วโลก มีศูนย์วิจัยและพัฒนาเพื่อให้รถตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้า มีการนำหุ่นยนต์มาใช้ในการผลิต ได้มาตรฐานตรงต่อความต้องการของลูกค้า เพราะสามารถควบคุมมาตรฐานได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือรถขุด LONKING CDM หกหนึ่งสามห้า เอ็น นั่นเองครับ ซึ่งเจ้า ซี ดี เอ็ม หกหนึ่งสามห้า เอ็น มาพร้อมเครื่องยนต์ Cummins รุ่น คิว เอส เอฟ สามจุดแปด ที สาม ซี เก้าเก้า Common Rail ขนาด สี่ สูบ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ สองพัน รอบต่อนาที และยังสามารถรองรับน้ำมันไบโอดีเซล บี สิบ ได้ครับผม ในส่วนของน้ำหนักตัวรถ น้ำหนักปฏิบัติการจะอยู่ที่ สิบสามจุดหก ตัน บุ้งกีที่ให้มาจะมีขนาด ศูนย์จุดหก คิว ห้า ฟัน พร้อม side cutter ด้านข้าง และตัวบุ้งกียังมีการดามหลังบุ้งกีเพื่อเสริมความแข็งแรง แต่จะเป็นการดามแบบดามเรียบ ช่วยให้การเก็บงานดู smooth เรียบยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของบูมจะมีความยาวอยู่ที่ สี่จุดหก เมตร และอาร์มมีความยาวที่ สองจุดห้า เมตร ในส่วนของทางด้านห้องคนขับนะครับ จะมีความกว้างขวางออกแบบให้ทำงานได้สะดวกสบาย เบาะจะสามารถปรับได้ตามสรีระคนขับ สามารถทำให้คนขับเนี่ยทำงานได้อย่างสบายไม่เมื่อยล้านะครับในเวลาทำงาน จอ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว คอยแจ้งเตือนสถานะรถเวลาทำงาน มีวิทยุพร้อมระบบบลูทูธช่วยอำนวยความสะดวกขณะทำงานและเวลาฟังเพลง มีปุ่มสวิตช์การทำงานต่างๆของเครื่องยนต์ในตำแหน่งที่สามารถทำงานได้ง่าย ในส่วนของตัวระบบ control จะมาพร้อม control แบบจอยสติ๊ก ช่วยเพิ่มความนิ่มนวลและลดความเมื่อยล้าในระหว่างทำงาน ในส่วนของระบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับ จะมาพร้อมปั๊มไฮดรอลิกของคาวาซากิ เป็นปั๊มยอดฮิตนะครับที่นิยมแพร่หลายกันทั่วโลกนะครับ พูดง่ายๆเลยว่าใส่ในเครื่องจักรหลายรุ่นทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าตัวปั๊มคาวาซากิเนี่ยมีความมาตรฐานสูงแล้วก็ความแม่นยำนะครับ เวลาทำงาน ในส่วนของระบบกรองน้ำมันนะครับ จะมาเป็นแบบกรองสามขั้นตอน ช่วยลดปัญหาน้ำไปปะปนกับน้ำมัน ช่วยเพิ่มความทนทานและลดการเสื่อมสมรรถภาพของเครื่องยนต์นั่นเองครับ และระบบกรองอากาศแบบสามชั้น ซึ่งชั้นนอกเนี่ยจะเป็นกรองหยาบในชั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเปิดฝามาด้านในเนี่ยจะเป็นกรองอีกสองชั้นนะครับ เป็นกรองละเอียดซึ่งมีชั้นนอกกับชั้นในช่วยเพิ่มความสะอาดของอากาศที่เข้าไปในเครื่องยนต์ครับผม เคาน์เตอร์เวทขนาดใหญ่ ผลิตโดยโรงงานของ LONKING เอง มีความแข็งแรงทนทานและช่วยเพิ่ม balance ให้กับตัวรถเวลาทำงาน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตะแกรงกันกระจกที่ช่องวางเท้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในขณะทำงาน เวลากันเศษไม้หรือเศษหินจะเข้ามายังห้องโดยสาร ในส่วนของช่วงล่างรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าแทบจะเหมือนกับรถใหญ่ทุกประการนั่นก็คือ roller เจ็ดลูก carrier สองลูก และในส่วนของใบ track เนี่ยให้มาในขนาดความกว้างที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตร และตัว Final Drive นะครับ ผลิตโดย LONKING เอง เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความทนทานและอะไหล่ ในส่วนของชุดมอเตอร์สวิงนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มแพ control นะครับ หรือว่า main control เนี่ย จะอยู่ในที่โล่งนะครับ เหมาะสำหรับการ maintenance แล้วก็การบำรุงดูแลรักษาง่ายนะครับผม LONKING มีโรงงานผลิตขนาดใหญ่เป็นของตัวเอง สามารถควบคุมการผลิตและคุณภาพของส่วนประกอบทุกชิ้นให้ออกมาได้ตามมาตรฐาน คุณภาพดีเยี่ยม และมีการผลิตอะไหล่ที่เป็นแบรนด์ของ LONKING เอง รวมถึงอะไหล่ โอ อี เอ็ม ซึ่งเป็นอะไหล่ที่ได้มาตรฐาน มีอะไหล่ทดแทน สามารถหาซื้อได้ง่าย เพราะฉะนั้นเลือกใช้ LONKING มั่นใจในมาตรฐานได้เลยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถขุด LONKING นะครับ จะมีตัวแทนจัดจำหน่ายเป็นทางการนะครับในประเทศไทยเนี่ยโดยบริษัท Inframat จำกัดนะครับ ซึ่งจะมีศูนย์เนี่ยอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศเลย มีทีมบริการที่พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมช่างมากประสบการณ์นะครับ ที่ว่าจะดูแลเราจนถึงหน้างานเลย แล้วก็มีการตรวจเช็ค พี เอ็ม ของลูกค้าเนี่ยอยู่เสมอ โดยทีมงานมืออาชีพ นะครับ รับรองได้ว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างดีแน่นอน แล้วก็ทำให้มั่นใจได้ว่า LONKING เนี่ยใส่ใจลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ส่วนราคานะครับ ราคาคุ้มค่าต่อการลงทุน ราคาเป็นกันเองนะครับ ตามสไตล์ของแบรนด์จีนนะครับ แล้วก็เรื่องของคุณภาพเนี่ย ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนครับผม ในส่วนของกิจกรรมพิเศษจาก LONKING และ Excavator Thailand นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ย ที่สนใจนะครับจะเป็นเจ้าของรถนะครับ หรืออยากทดลองขับรถ LONKING เนี่ย สามารถ inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจ LONKING Thailand หรือ แอดไลน์นะครับ LONKING ที เอช ตามที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ แล้วก็ถ้าแจ้งว่ามาจาก Excavator Thailand นะครับ จะมีของรางวัลสุดพิเศษให้นะครับ นั่นก็คือหมวกนะครับแบรนด์ LONKING เท่ๆเลยครับ ใส่สวยๆเลยนะครับ และก็มีจำนวนจำกัดด้วยครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสนใจรีบไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยครับ สำหรับท่านที่ดูแล้วอยากให้กำลังใจ Excavator Thailand ง่ายๆเลยนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Excavator Thailand นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรจากทางแบรนด์ LONKING รอชมกันให้ดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ